สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ อึดคนอมฤต หลังจากอยู่ในวงล้อมของคนคงกระพันนั้น อึดก็พยายามสู้อยู่ แต่ว่าการโดนล้อม 5-6 คนนั้นสู้ไม่ได้ หนีดีกว่า นั่นคือสิ่งที่อึดคิด แล้วอึดก็โดนผู้ยี่ผู้ยำรุมกระทืบ เพราะว่าหนีไม่พ้นว่าโดนล้อม แล้วอึดก็โดนซ้อม อีกฝ่ายก็พยายามเอามีดมาหั่นมือ หั่นแขนหั่นขวา แล้วคนในตระกูลคงกระพันก็พูดว่าจับมันมัดไว้ แล้วก็รอมัน มันต้องมีหมดฤทธิ์มั่งนะว่าเรายังมีหมดฤทธิ์เลย แล้วอึดก็โดนจับมัด อึดคิดว่าตัวเองซวยแล้ว เขาอยู่ในวงล้อมของศัตรู 5-6 คน เขาเพิ่งฆ่าไปคนหนึ่ง แสดงว่าครอบครัวนี้อาจจะมี7คนก็ได้ แต่ว่าทำไงดี ตอนนี้อึดอยู่ในสภาวะที่สิ้นหวังสุดๆ แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเสียงของครีมนั่นเอง อยู่ในกระเป๋ากางเกงของอึด อึดก็ทำอะไรไม่ได้ รับโทรศัพท์ก็ไม่ได้ แล้วคนของตระกูลคงกระพันก็มาดูโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มแล้วก็ทุบมือถือของอึดทิ้งไปซะ อย่างแหลกเหลว ทำให้อึดค่อนข้างช็อกโทรศัพท์ฉัน แต่ว่าแล้วอึดก็ผ่านไปหลายวัน จนเหลือวันสุดท้ายแล้วที่น้ำอมฤตจะหมดฤทธิ์แล้ว อึดก็กลัวอย่างมาก ฉันจะทำไงดีเนี่ย แล้วในเวลาที่กำลังเดือดร้อนนั่นเอง จู่ๆก็เกิดเรื่องตุ้มตามระเบิดเถิดเทิงอยู่ที่นอกคฤหาสน์ แล้วคนที่เฝ้าอึดไว้ก็ต้องไปดู และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนของบ้านตระกูลอมฤตได้มาช่วยอึด บอกว่าโทรศัพท์ที่ถูกทำลายนั้น มีไมโครชิปฝังระบุตำแหน่งเมื่อถูกทำลายอยู่ แล้วก็มีหน่วยรบพิเศษมาช่วยอึดอีกแล้ว แต่ว่าหน่วยรบพิเศษนี้ก็ไม่ได้เป็นคนอมตะ เพราะงั้น พวกเขาจึงไม่กล้าสู้กับพวกนี้ ความจริงแล้วพวกเขาก็พอจะรู้ว่าตระกูลอมฤตนั้นยิ่งใหญ่เพราะว่ามีสูตรน้ำอมฤต แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะขโมยสูตรนั้น ไม่เช่นนั้นคงจะโดนฆ่าล้างบานแน่นอน ตระกูลของอึดนั้นถูกยกย่องในหมู่โดยรอบพิเศษว่าเป็นตระกูลที่ผลิตน้ำอมฤตได้ยิ่งใหญ่ที่สุด ทรงพลังที่สุด ไม่มีน้ำอมฤตไหนที่จะเทียบเคียง แม้แต่ตระกูลคงกระพันที่มีน้ำอมฤตที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน มีฤทธิ์พอๆกันด้วย 7 วัน แต่ว่าจุดอ่อนของตระกูลคงกระพันนั้นมันร้ายแรง นั่นคือที่ดวงตา มันไม่ได้กันตา ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำอมฤตแบบไหนหรือสูตรการทำแบบไหน แล้วอึดก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยรบพิเศษ ของตระกูลอมฤตแล้วอึดก็หลบหนีไป แต่ว่าคนในหน่วยรบพิเศษก็ต้องโดนคนของตระกูลคงกระพันฆ่าอย่างไร้เยื่อใยเพราะว่าแม่งอมตะสู้ไม่ได้หนังเหนียว แล้ว คนก็ตายไปเยอะมาก แต่คนตระกูลคงกระพัน 5-6 คนนั้นก็ไม่ตายอยู่ดี แต่ว่าคนใช้นั้นก็ไม่ได้รับ ฤทธิ์อมตะไปจึงตายไปหลายคน พ่อบ้านของตระกูลอมฤต ก็ได้พาอึดหลบหนีไปที่คฤหาสน์ของตระกูลอมฤต ถามว่าทำไมถ้าตระกูลคงกระพันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นทำไมไม่มาถล่มบ้านของตระกูลอมฤตให้สิ้นซากไปเลย นั่นก็เป็นเพราะว่า ตระกูลคงกระพันนั้นต้องการสูตรน้ำอมฤตของตระกูลอมฤต จึง ต้องการบีบคั้นให้ตระกูล ทายาทของตระกูลนั้นบอกสูตรลับมาให้จงได้ สิ่งที่เกิดคือ อึดหลบหนีไปได้แล้วตระกูล คงกระพันก็ต้อง เริ่มต้นกันใหม่ อึดหลบหนีมาแล้วตั้งไฟแค้นไว้ในใจว่าไอ้ตระกูลคงกระพันเนี่ย ต้องหายไปจากโลกนี้ให้จงได้